ค่ะคุณผู้ชมคะเจอกับพรีม channel อีกเช่นเคยนะคะมื้อนี้พรีมจะได้พาคุณผู้ชมมาสักค้างเนาะค่ะ สักค้างถั่วนะคะถั่วฝักยาวค่ะ คุณผู้ชมค่ะสักค้าง ซักค้างก็คือการปักหลักนะคะ ปักหลัก ให้ถั่วเกาะ ขึ้นไปนำหลักนำเสาเนาะค่ะ เสา หลักที่พรีมได้ มื้อนี้ก็คือไม้ นี่เนาะค่ะไม้กระเฉดไม้กระถินเฮาเนาะค่ะไอพิมพ์ตัดมานะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก่อนอื่นต้องก้นหลุมก่อนค่ะ ก้นหลุมก่อนเนาะค่ะไอพิมพ์จะก้นหลุมก่อน ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ก้นหลุมเนาะค่ะก้นหลุมเพื่อว่าจะปักหลักนะคะ ปักหลักให้ถั่วฝักยาวเฮาเฟียขึ้นเนาะค่ะ คำว่าเฟียก็คือ การที่อันเถาวัลย์เครือของถั่วฝักยาวเฮานี่สิได้ เกาะขึ้นนำเสาหลักนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลุมที่ อันที่เฮากลนไว้เนาะค่ะที่เฮาขุดไว้เนาะไอพิมพ์จะเอาเสาลงปักนะคะ ปักในหลุมนี่เฮากะ จัดการเอาดินลงกลบเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะเอาดินลงกลบในหลุมที่ปักเสาเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ พอเอาดินลงกลบแล้วเฮาก็ เฮ็ดให้เสาแน่นเนาะค่ะโดยที่เฮาเอาด้ามเสียมนี่ล่ะค่ะ เอากระแทกดินลงนะคะ คุณผู้ชมค่ะกระแทกดินลง หลุมให้เสาเฮาแน่นเนาะค่ะ ค่ะพิมพ์ก็ได้ เว้นระยะห่างเนาะค่ะ เว้นระยะห่างของเสาเนาะค่ะ ประมาณ เมตรครึ่ง เมตรครึ่งถึง2 เมตรเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมตรครึ่งถึง2 เมตรเนาะค่ะ ระยะห่างเนาะค่ะ คือไอพิมพ์เอาหลุมของต้นถั่วเป็นระยะกะเนาะค่ะ เป็นกะระยะเนาะค่ะ หลุม คือจากเสาที่ปักนี่เนาะค่ะ จากหลุมที่ปักเสานี่แล้วก็เว้นไปหนึ่งหลุม แล้วก็หลุมที่สามเนาะค่ะ หลุมที่สามพิมพ์ก็จะไปปักเสาเนาะค่ะ ค่ะ ไอพิมพ์ที่เสาที่ปักไว้เนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พอเสร็จแล้ว ฝังหลักเสร็จแล้ว ไอพิมพ์ก็จะมัด จะใส่ไม้อีก เดี๋ยวนะคะ จะใส่มัดไม้ยึดด้านบนนะคะ โดยที่ไอพิมพ์จะใส่ตอกเนาะค่ะ ไม้ตอก ใส่ไม้ตอกมัดยึดด้านบน ด้านบนเนาะค่ะ พิมพ์จะมัดด้านบน จะมัด เอามัดยึดกันกับเสาหลักเนาะค่ะ เอาไม้ขึ้นมาอีกอันนึงเนาะค่ะ มัดยึดกับเสาหลักเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ ไอพิมพ์จะเอาไม้ตอกนะคะ ไม้ตอกยึดกับ ผูกยึดกันให้ไม้ราวยึดกันนะคะ ติดกันไป คือด้านบนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คือราวด้านบนนะคะ คุณผู้ชม จะเฮ็ดไม้อีกลำหนึ่งเนาะค่ะ มัดตัวตัวกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ ผูกเอาไม้ตอกผูกเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไม้ตอกผูกเลยค่ะ ค่ะ จะเฮ็ดมาประมาณนี้นะคะ สำหรับไม้หลักค้างถั่วฝักยาวของไอพิมพ์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไอพิมพ์บ่ได้เน้นความสวยงามนะคะ คุณผู้ชม เน้นความแข็งแรงถาวรเนาะค่ะ ใส่ไม้ตอกเนาะค่ะ ใส่ไม้ตอกผูกยึดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะที่ไอ้พิมพ์ ผูกยึดอีกที่หนึ่งนะคะ จากที่เฮาปักเสาขึ้นประมาณนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะเอาไม้อีกลำหนึ่งนะคะ ก็คือใส่ไม้กระเฉดไม้กระถินเฮาเนาะค่ะ บ่ได้เน้นความสวยงามนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เน้นความแข็งแรงถาวรนะคะ คุณผู้ชม ค่ะพอมาหอดตำแหน่งนี้นะคะ ไอ้พิมพ์กะสิ เอาไม้ตอกเฮานี่แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะมัดอีกเด้อค่ะ มัดอีกเนาะค่ะ เอาไม้ตอก นะคะ ก็เอาไม้ตอกเนาะค่ะ เอาไม้ตอก เกี่ยวเนาะค่ะ เกี่ยวผูก ค่ะ ผูกติดกันกับ เสาหลักเนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ผูกไม้ราวติดกับไม้เสาหลักเนาะค่ะ ผูกติดกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะพอมาจังเสียพิมพ์ก็สิกิ่วเลยเด้อค่ะ กิ่วก็คือ หมุนอย่างที่เลยค่ะ กิ่วก็คือหมุน หมุนแบบนี้เลยเนาะค่ะหมุนอย่างสี่เลย ค่ะ ก็คืออยู่เลยเด้อค่ะนี่ อยู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ หมุนจังสี่เนาะค่ะ ให้เบิ่งปุ่มเนาะค่ะ ปุ่มไม้ตอกเนาะค่ะ ก็คืออยู่แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เหลืออีกว่ากี่หลุมเนาะค่ะ เหลืออีกว่ากี่หลุม ไอพิมพ์ก็จะปักหลักไปไม้เนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ปักหลักไปไม้เหลืออีกว่ากี่หลุมค่ะ เขาไอพิมพ์กะ มีน้ำแล้วเด้ค่ะเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เขาพายเนาะค่ะ เขาพายคือ เขาว่านล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นหน้าว่านเนาะค่ะหน้าไอพิมพ์เป็นหน้าว่านเนาะค่ะ ให้คุณผู้ชมได้รับชม เขาอยู่ใน งานหน้าน้ำเนาะค่ะ อยู่ในแปลงหน้าน้ำ หญ้ากับเขานะ <laughs> หญ้ากะหลายได้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะหญ้ากะหลาย โอ้บรรยากาศดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้บรรยากาศดี แดดลมลมตกเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้กับประมาณบ่าย 3 โมงเนาะค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ให้คุณผู้ชมรับชมบรรยากาศดีๆ ค่ะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง อิบแอบอิบแอบเนาะค่ะ ได้ยินบ่เนาะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เสียงกบเสียงเขียด เสียงนกเนาะค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ในแปลงนาไอพิมพ์นะคะ บรรยากาศ สดชื่น สดใสนะคะ ผู้ใดมักบรรยากาศ ท้องไฮ่ท้องนา ก็ลงทงลงทาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ หลุมที่พรีมได้ เว้นระยะไว้นะคะ ก็จะได้เอาหลักปักลง เอาหลักปักลงอยู่ทุกหลุมนะคะ คือให้มี ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ให้มี หลักปักลงทุกหลุมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะไอพิมพ์ก็เฮ็ด แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ปักแล้วเรียบร้อย ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ใส่เวลากะ บ่โดนบ่นานค่ะ แต่ว่า อยู่ใน คลิปของเฮากะ จะเร่งรัดเวลา สักหน่อยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เพื่อเป็นการบ่ เสียเวลาคุณผู้ชมจนเกินไปนะคะ ค่ะ คือเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ค้าง ถั่วฝักยาวเนาะค่ะ ค้างถั่วฝักยาวของไอพิมพ์เนาะค่ะ ให้คุณผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ FC ทุกท่าน เพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกท่านที่เข้ามา รับชมให้กำลังใจพรีมเนาะค่ะ พรีมก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ ได้รับกลับขึ้นมานะคะ ค่ะคันผู้ใดชอบมากคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดตามกด Subscribe ให้พรีมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พรีมได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้พริมก็คงจะได้ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เนาะค่ะเนาะ คันอยากให้พรีมเฮ็ด คลิปใดหรือว่าเกี่ยวกับ การเกษตรแนะนำมาได้ค่ะปลูก แนวใดอันใดก็ ขอรับ คำติชมนะคะคุณผู้ชมค่ะพิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะคะค่ะเปิดกว้างค่ะ เปิดกว้างจะวิจารณ์ แง่ใดไอพิมพ์ก็รับได้เสมอนะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดกว้างค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็คงจะได้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ